กลับมาพบกับเจ๊น้อยอีกครั้งค่ะ จากการที่ห่างหายกันไปนานค่ะ ลืมเจ๊น้อยยังคะ วันนี้เจ๊น้อยมีกู๊ดไอเดียมาฝากค่ะ เจ๊น้อยเมื่อวานกินข้าวมันไก่ ปรากฏว่ากินไก่หมด แต่ว่าข้าวเหลือ เจ๊น้อยก็เลยนำข้าวมันของมันไก่มาค่ะ แล้วอยู่ในตู้เย็นเจ๊น้อยก็มีกระดูกหมูค่ะ เจ๊น้อยก็มีซอสที่เจ๊น้อยชอบเก็บไว้เวลาเจ๊น้อยไปเซเว่น เจ๊น้อยจะไม่ทิ้งค่ะ พวกซอสมะเขือเทศ ซอสพริก ซอสมายองเนสอะไรต่างๆ เจ๊น้อยจะเก็บไว้ เราก็มาดูหน้าตาเมนูที่เจ๊น้อยทำในวันนี้ค่ะ เป็นเมนูง่ายๆค่ะ ง่ายมากค่ะ ฟังแล้วจะตกใจ เจ๊น้อยไม่ได้ใส่อะไรเลยค่ะ เจ๊น้อยใส่แค่ซอสมะเขือเทศอย่างเดียวค่ะ เห็นไหมคะ ดูนะคะ น่าทานไหมคะ หอมมากค่ะ เดี๋ยวเจ๊น้อยจะชวนมาทานด้วยกันนะคะ ว่าจะอร่อยแค่ไหนค่ะ ว้าวว้าวว้าว มาดูกันค่ะ อุ้ยหอมจริงเลยค่ะ <laughs> น่ากินค่ะ น่ากินค่ะ เอาซี่โครงหมูที่เจ๊น้อยเตรียมมาใส่กับซอสมะเขือเทศเท่านั้นค่ะ นี่ค่ะ กินกับข้าวมันของข้าวมันไก่ค่ะ เคล็ดลับของเจ๊น้อยก็คือ เราต้มกระดูกหมูก่อนนะคะ ต้มกระดูกหมูให้เหมือนว่าเขากำลังสุกค่ะ แล้วก็เติมซอสมะเขือเทศอย่างเดียวค่ะ เจ๊น้อยไม่ได้ใส่อะไรเลยค่ะ ใส่แค่ซอสมะเขือเทศ แล้วเราเคี่ยวเขาค่ะ เคี่ยวเขาจนเขาเหนียวหนึบค่ะ ก็หน้าตาจะออกมาน่ากินขนาดนี้ค่ะ อร่อยค่ะ สุดยอดค่ะ สุดยอดค่ะ ลองทำกันดูนะคะ จริงๆเจ๊น้อยไม่ได้โม้เลยนะคะเนี่ย อร่อยมากค่ะ กินกับข้าวมันลงตัวกันเลยค่ะ อร่อยมากค่ะ อร่อยจริงค่ะ <laughs> เดี๋ยวเจ๊น้อยจะมุมมาไม่เห็นแล้วเนี่ย มันอร่อยจริง อร่อยค่ะ อร่อยจริงค่ะ ดูสิคะ น่ากินขนาดไหน <laughs> น่ากินใช่ไหมคะ ลองทำกันดูนะคะ เมนูง่ายๆค่ะ ซอสมะเขือเทศอย่างเดียวค่ะ ไม่ได้ใส่อะไรเลยค่ะ ผงชูรสน้ำตาลน้ำปลาไม่ได้ใส่เลยค่ะ รสดีไม่ได้ใส่ค่ะ หน้าตาเขาก็จะออกมาน่ากินอย่างนี้ค่ะ น่ากินจริงเลย อีกสักคำ อีกสักคำค่ะ กินข้าวกับเจ๊น้อยนะคะ กินข้าวกับเจ๊น้อยค่ะ เจ๊น้อยพากินอร่อยอร่อย อร่อยค่ะ มูมามให้เห็นแล้ว อร่อย อร่อยจนหยุดไม่ได้ วันนี้น้องเหมียวไม่ดื้อ อร่อยค่ะ อร่อยจริงเลย ไปทำลองกินดูนะคะ ลองทำกัน อร่อย ทำง่ายๆ เมนูง่ายๆ อร่อยมาก สุดยอดค่ะ <laughs> อร่อยค่ะ ยอด สุดยอดค่ะ เดี๋ยวไว้วันหลังนะคะ เจ๊น้อยมีไอเดียดีๆ เจ๊น้อยจะมาบอกกันนะคะ และน้องๆ ถ้าเห็นว่าเมนูของเจ๊น้อยอร่อย ลองดูค่ะ ลองทำค่ะ สุดยอดเลยค่ะ รักๆค่ะ พบกันใหม่คราวหน้าค่ะ สุดยอดค่ะ